วัดเนี้ยท่านบอกขนาดเนี้ยครับ แล้วเรามาศึกษาธรรมะของพระเจ้าเพื่ออะไรล่ะ เพื่อเข้าใจความจริงว่าเนี่ยมันทุกข์ ยึดอยู่เนี่ยมันทุกข์ พอเข้าใจความจริงว่าสิ่งนี้มันเป็นทุกข์ เราก็เลยปฏิบัติเพื่อให้ใจมันหลุดพ้น นี่ต่างหากครับ เข้าใจไหม เราต้องมองตามความเป็นจริงเลยนะ ทุกข์เพราะอะไรมีร่างกายนี้มาเดินไปสู่ความตายแล้วเป็นไง ทุกข์ไหมล่ะครับ เออ มีเงินได้เงินมาเป็นยังไง กลัวหมดอีก มีแฟนใหม่ได้มาเป็นไง กลัวเขาจากไปอีก ตรงไหนมันไม่ทุกข์บ้าง แต่ความจริงมันเป็นแบบนั้น เราเข้าใจความเป็นจริงแบบนี้ แล้วเราเลยจะปล่อยวาง อืม เข้าใจไหมครับ เรามาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไร เห็นความจริงนะ เห็นความจริงว่ามันทุกข์นะครับ ถ้าเราไม่เห็นความจริงอ่ะ ทุกขะอริยสัจข้อหนึ่งคืออะไร คือทุกข์ ผมมาปฏิบัติธรรมตั้งแต่เด็กเพราะอะไร เพราะผมเห็นทุกข์ ผมทุกข์จนไม่อยากจะเกิดแล้ว มันทุกข์จริงๆนะ แต่ทุกข์นี้มันต้องเจอด้วยตัวเอง ใครไปบอกคนอื่นเขาจะรู้ไหมล่ะ ทุกขะอริยสัจต้องเจอด้วยตัวเองนะครับ พอคุณเจอทุกข์ที่แท้จริงเนี่ย คุณถึงจะเห็นอริยสัจสี่ เห็นทุกข์แล้ว โอ้โห ตัวผมเองเห็นทุกข์จนไม่อยากจะเกิดอ่ะ พอแล้วอ่ะ โอ้โห เกิดยังไงมันก็ทุกข์อ่ะ เข้าใจไหมครับ เราต้องเห็นตามความเป็นจริง แต่มันต้องเห็นด้วยตัวเอง คุณไม่ต้องไปบังคับใครนะครับ การปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปบังคับใคร เราแค่บอกทางกัน พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้บอกทาง แค่นั้นเอง บอกทางในการปฏิบัติ บอกอริยมรรคมีองค์แปด บอกอริยสัจสี่ บอกความจริงว่ามันไม่เที่ยง แล้วปฏิบัติออกจากความทุกข์ ต้องเดินด้วยมรรคแปด เดินด้วยศีลสมาธิและปัญญา นี่ต่างหากครับ มันต้องเห็นความเป็นจริงแล้ว เพราะฉะนั้นใครจะอยู่กับโลกก็เรื่องของเขา ใครอยากอยู่ในสังสารวัฏเรื่องของเขา เอาตัวเราเนี่ย อืม ตอนผมเจอทุกข์ผมปฏิบัติธรรม ผมไม่สนใจใครทั้งนั้นนะครับ ใครจะพูดอะไรผมไม่สนใจ ผมคิดอย่างเดียวผมพอแล้ว มันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ผมเห็นความเป็นจริงอะ เห็นทุกข์เห็นตามความเป็นจริง ผมเลยเบื่อหน่าย เห็นความเป็นจริงชีวิตมีแต่ทุกข์ เกิดมาเดี๋ยวร่างกายก็เจ็บป่วย ดิ้นรนแสวงหาเงินทอง ดิ้นรนนู่นนี่นั่น ดิ้นรนเสร็จตาย ตายเสร็จไม่ปฏิบัติธรรมไปสู่นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร มันไปแต่กองทุกข์ทั้งนั้นเลย เจอผู้คนก็โอ้โห แต่ละคนก็ เป็นไงล่ะ ทุกคนรู้หมดอ่ะ ใช่ปะ เจอผู้คนพอเราเริ่มอายุเยอะแล้วเจอคนเยอะเป็นไงอ่ะ เราเบื่อกับผู้คนเบื่อเพราะอะไร เบื่อเหลี่ยมคน แต่ละคนก็จะมีเหลี่ยมนู่นเหลี่ยมนี้ เราเบื่อที่จะมีเหลี่ยมกับคนแหละ คนจะวิ่งหาแต่คนที่มีผลประโยชน์ เราก็เลยเบื่อ เราก็เลยกลับมาปฏิบัติด้วยตัวเอง ปฏิบัติเพื่อออกจากวัฏสงสาร พอแล้ว ทุกวันนี้กลัวเวลาไม่รอต้องรีบเร่งปฏิบัติแก่แล้ว ลุยครับ ลุยไปเลย จริงๆค่ะเหลี่ยม มันเป็นความจริงอะแต่เราไปเปลี่ยนใครไม่ได้ เข้าใจปะ เราไปเปลี่ยนใครไม่ได้ เราเปลี่ยนตัวเองนะ โอ้โห ไม่เกิดแล้ว กูไม่เกิดแล้ว กูพอแล้วชีวิต <laughs> เออ ต่อให้คุณเป็นคนดี คนตรง คนอื่นเขาจะเหลี่ยม เขาก็เหลี่ยมอยู่งั้นแหละครับ เราเปลี่ยนใครไม่ได้ แต่เราหนีเขาได้ หนีคือไม่ต้องมายุ่ง อย่าไปเสียเวลาคุย แค่นั้นเลยครับ อยากหลุดพ้นนะ ใครอยากหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏนะครับ จำไว้ พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไร เจริญอานาปานสติเวลาเช้าเที่ยงเย็น ทำให้มาก เจริญให้มาก ซึ่งอานาปานสติสมาธินี้ ถ้าเราเบื่อจริงเราจะปฏิบัติครับ จำไว้ ผมเนี่ยปฏิบัติธรรมวันหนึ่งเนี่ย โอ้โห ห้าหกชั่วโมงนะครับ นั่งเดินสลับ นึกออกไหม แล้วผมแบบไม่สนใจโลกภายนอกเลยนะ ผมก็ทำหน้าที่ของผม ผมเห็นใครแบบประกาศธรรมะมีประโยชน์อะไรเงี้ย ผมก็ไปร่วมสร้างคอนเทนต์เผื่อได้เผยแพร่ธรรมะของพุทธเจ้าด้วย ผมก็ทำหน้าที่ของผม แล้วผมก็กลับมาปฏิบัติของผมเอง แค่นี้เอง เราทำหน้าที่ของเราในการเผยแพร่ธรรมะของพระพุทธเจ้า เผยแพร่แสงสว่างออกไป ให้คนได้รู้ว่า อ๋อ พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้นะ สอนความจริงนะ ว่าไอ้เนี่ยมันทุกข์ มันไม่ได้สุขเลยครับ ถ้าสุขพระพุทธเจ้าจะ โอ้โห วิ่งออกจากวังทำไมล่ะ แสวงหานิพพานทำไมล่ะ อืม เข้าใจไหม อืม มันเป็นแบบนี้ครับ มันมากเลยวันนี้ โอ้ แป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมงแล้ว มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ พิมพ์มาได้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปนะครับ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกเลย สมาธิทุกระดับเนี่ย สามารถละอาสวะได้ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง เพราะอาศัยทุติยฌานบ้าง เพราะอาศัยจตุตฌานบ้าง เออ เพราะอาศัยตติยฌานบ้าง ก็ฌานหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เพราะอาศัยอาอาศัยอันตาจนะบ้าง วิญญาณจนะบ้าง อืม เพราะอาศัยอากิญญาจนะบ้าง เวนสัญญานาสัญญาจนะบ้าง ภิกษุทั้งหลายเราก็กล่าวว่าภิกษุนั้น ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ นี่เห็นไหม นี่แหละ เพราะมันพร้อมจะหลุดพ้นได้หมดอ่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกไงครับ สุขที่เกิดจากสมาธิไม่ต้องกลัว หน้าที่เรามีความสุขเกิดจากความสงบ เกิดจากสมาธิ เกิดจากลมหายใจทำไป แล้วเห็นตาม เห็นความไม่เที่ยง ก็คือเห็นตามความเป็นจริงอ่ะ เฮ้ย นั่งสมาธิแล้วมันมีความสุข นั่ง อ๋อ มีสุข มีสุข แล้วเห็นสุขมันดับ ปัง เอ้ย มันดับว่ะ เออ มันไม่เที่ยงเนาะ เห็นความไม่เที่ยงบ่อยๆ อนิจจสัญญานี่แหละ อืม มันมากวันนี้ ผมดูอาจารย์เบียร์แล้วดีมาก เชื่อในคำสอนพระเจ้าคนเดียวครับ สาธุครับ ผมก็เหมือนกัน ผมเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ อืม อืม ผมไม่เชื่อใครทั้งนั้น ใครมาบอก อุ๊ย คนนี้เป็นอย่างนู้น คนนี้เป็นโสดาบัน คนนี้เป็นสกทาคามี คนนี้เป็นนู่นนี่นั่น ผมไม่เชื่อทั้งนั้นอ่ะ พูดไปเถอะ ผมไม่เชื่อหรอก อืม มีบุคคลเดียวที่เชื่อได้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าบอกอะไร ให้เราเชื่อตัวเอง ให้เราดูตัวเอง ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราหรอกครับ ว่าเราปฏิบัติถึงไหนแล้ว ตัวเรานี่แหละรู้ดีที่สุด จำไว้เลย อืม เชื่อตัวเอง เชื่อในการปฏิบัติของตัวเอง ถ้าเราอยู่ในศีลสมาธิปัญญา อยู่ในมรรคแปด เดินไปครับ เดินไปเลย แล้วดูใจตัวเองไปเรื่อยๆ เราปล่อยวางขึ้นหรือยัง ใจเรามีความสุขขึ้นหรือยัง มีความสุขคืออะไร คือมันปล่อยมันวางครับ มันไม่เก็บเอามาคิด มันอยู่กับปัจจุบัน มันอยู่กับลมหายใจ นี่แหละ การพัฒนาในการปฏิบัติธรรม แล้วปฏิบัติที่ไหนก็ได้ ธรรมะน่ะ มันต้องปฏิบัติทุกวันนะ เข้าใจไหมในการปฏิบัติธรรมอ่ะ อืม ไปปฏิบัติที่วัดอ่ะ มันก็ดี แต่คุณต้องปฏิบัติทุกวัน เหมือนคุณทำงานอ่ะ คุณยังทำงาน คุณกัน คุณยังทำงานหาเงินทุกวันเลย ปฏิบัติธรรมคุณก็ต้องปฏิบัติทุกวัน อืม นี่แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ในธรรมะต้องปฏิบัติครับ ต้องปฏิบัติอย่างเดียวเลย จำไว้ อืม โอเค วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมงพอดี อืม